醉到时光荏苒。
ใจที่รักพัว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 ดาวเดือนดาวเดือนดาวเดือนเป็นพยานดาวเดือนเป็นพยาน
ดาวเดือนค่ำๆนะ
พยานพยาน
อืม
ฮะ
โอ้ย
ท่านโห
อะไรโอ้โห
ท่านโห
โอ้โห
ท่านโหดาวเดือนเป็นพยานท่านโหดาวเดือนเป็นพยาน
ไป พ้น ไปพ้น
ใจที่รักพัว
เฮ้ย
ดาวเดือนเป็นพยาน
ยานอะไรล่ะ
โอ้ ท่านหญิงออกมาแล้ว
เกิดมาตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยมีใครขังข้าไว้ในบ้านได้ ต้องคิดหาวิธี ปันเหิง
ยังอยู่ไหมเฮ้ย
น้องชาย
อย่ามาเรียกข้าไม่เอาไม่เอาอย่า
เขาเป็นเพื่อนสนิท
เฮ้ยกินอะไรเนี่ยฮะ
ขนมเหอเถาเอาสักชิ้นไหม
อ๋อเหรอ ไม่เอากินเถอะกินเถอะกิน
ท่านหญิง
เฮ้ย เฮ้ย
ข้าอยู่นี่
อ๋อฮะโอ้โหแผนล่อเสือออกจากถ้ำ
เฮ้ย เหมือนผีหลอก
ใจที่รักพัวดาวเดือนเป็นพยาน
เฮ้ย
นี่ดาวเดือนท่านหญิง
ไม่ยอมไม่ยาแล้ว
ใจที่รักพัวดาวเดือนเป็นพยานท่านหญิงเป็นพยานนะ ท่านหญิง หิมะขาวโพลน
โอ้ยโอ้ย ฝนตกขนาดนี้ คงจะไม่มาแล้วล่ะ
เชื่อ
ไม่มาอยู่แล้วล่ะเว้นแต่โง่จนกูไม่กลับน่ะ
เฮ้ยก็พูดยากนะ เราไปดูกันดีกว่า
โอ้ ยังอยู่เหรอ
ใบหน้าดั่งหยก
บังอาจ
สวมชุดสีดำ
รีบเชิญเขาเข้ามา
ฮะ
ไม่พูดละ
โอ้หิน นี่มันมีค่ามากเชียวเนาะ
อุ๊ย คิดไม่ถึงท่านแม่ใจร้อนกว่าข้าอีกอะ
คุณชายเซิน รีบลุกขึ้นเถอะ
หูหยิน
ความจริงใจของท่านตะวันจันทราล้วนพิสูจน์ได้จริง แต่ฝ่าบาททรงรักใคร่หัวหัวอย่างเสมอมาไม่มีทางให้นางมั่นกับคนธรรมดาเป็นแน่
ถูกต้องฝ่าบาทต้องไม่ยอมแน่ตัดใจซะเถอะก่อนจะโดนตัดหัว
ข้าแซ่เซินเป็นเพียงคนธรรมดา ไม่คู่ควรกับท่านหญิงข้าไปเฝ้าหน้าประตูดีกว่า
มีประโยคหนึ่งที่ว่าอย่าดูแคลนหนุ่มตกยาก ในการสอบหน้าพระที่นั่งหากท่านสอบได้ บางทีการแต่งงานนี้ อาจยังพอมีหวัง
เฮ้ย
เอ้า
สึกมีหวังขึ้นมา
ท่านแม่จะไม่ปรึกษาท่านพี่ก่อนเหรอ
ฮูหยินท่านพูดจริงๆเหรอ
อ๋อ
วันนี้ ข้าขอมอบป้ายหยกนี้ ให้กับท่าน เพื่อแทนตัวข้า หากว่าท่านสอบติดระดับเอกจริงๆ ข้าและท่านโหจะเป็นผู้ร้องฝ่าบาทพระราชทานงานสมรสแก่ท่านและหัวหัว
โอ้โห
ขอบคุณฮูหยิน ข้าแซ่เซินจะไม่ทำให้ผิดหวัง สอบให้สำเร็จ เพื่อสู่ขอท่านหญิงอย่างสง่าผ่าเผย
ถ้าอย่างนั้นท่านต้องตั้งใจเรียน และห้ามรบกวนจวนสกุลปันอีก
น้อมรับคำสั่งฮูหยิน
ระวังหน่อยระวังหน่อยโอ้โห
ไปเถอะ
ขอลา รบกวนแล้ว
ใช่รบกวนมากเลยด้วย ไปซะ
กำลังใจเปี่ยมล้น
โอ้ย